ตลาดประเทศไทยแข่งกันขายถูกอีกแล้ว ล่าสุดมีรุ่นใหม่ล่าสุดตงฟงเปิดราคามา หกแสน กว่าบาทเท่านั้น เดือดแบบสุดๆจริงๆ วันนี้เป็นยังไง วันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตลาดประเทศไทยเรานะครับ ในวงการยานยนต์บ้านเรานะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะฮะหลายๆท่านจะซื้อรถคุ้มสุดๆแน่นอน เพราะรถราคาถูกเพียบเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ ขออนุญาตเท้าความแบบนี้ วันนี้กันเรสซิ่งจะพามาดูในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ มีการปรับลดราคาของรถยนต์บ้านเราเนี่ยหลายรุ่นมากๆ เดี๋ยวจะพามาไล่เรียงนะครับ แล้วก็ล่าสุดวันนี้เลยนะครับ มีตัวใหม่ล่าสุดของตงฟงมา ราคาคาดการณ์ว่าจะขายกันนะครับ หกแสน กว่าบาทเท่านั้น โอ้โห ถูกขั้นสุดจริงๆเลยนะฮะ และอาทิตย์นี้เดือดแบบสุดๆจริงๆ ทำให้ตลาดประเทศไทยเราคึกคักขั้นสุดแน่นอนนะครับ อ่ะ พามาดูทางด้านของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตงฟงนะฮะ Seres สาม ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมัน เปิดตัวมามีอยู่ สอง รุ่นนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ อ่า สำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะ ก็จะเป็น Seres สาม ตัว Comfort ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น เพื่อนสมาชิกครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น อันนี้เปิดตัวมานะฮะ ไม่ต้องรอส่วนลด ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เปิดมานี่เห็นราคาซื้อได้เลยนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวท็อปสูงสุดนะฮะ อยู่ตรงนี้ก็จะเขียนว่าตัว Comfort เหมือนกันนะครับ แต่มีวงเล็บว่าเป็นซันรูฟนะฮะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คือแตกต่างจากตัวเริ่มต้นนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าทางด้านของตัวรุ่นที่เขียนนะครับ เขียนว่าตัว Comfort ทั้งคู่นะฮะ อันนี้กันที่ยังไม่เห็นรถตัวจริงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่เดาเอาแล้วกันว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่สเปคอาจจะแตกต่างกันบางจุดนะฮะ แต่เขาวงเล็บว่าซันรูฟก็อาจจะแตกต่างที่ซันรูฟเป็นหลักนั่นเองนะครับ โอ้โห แต่ว่าราคาคือสมาชิกครับ ตงฟงนะฮะ จริงๆเคยอยู่ในไทยเรามาสักระยะยาวๆนะครับ ตอนนี้เปิดหน้าใหม่แล้วนะฮะ เปิดตัวรุ่นใหม่เลยนะครับ โอ้โห รถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกซะด้วยนะครับ นี่ถ้าใครสนใจรถประมาณนี้นะครับ ตงฟงถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งได้แน่นอนนะครับ เพราะราคานี้ถือว่าซื้อได้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสเปคเบื้องต้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับทางด้านของตงฟง Seres สาม นะฮะ ตัวสเปคเบื้องต้นนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ เป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท นี่เป็นรถ อี วี เลยนะครับ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะ มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะการวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้ราคานี้เป็นการนำเข้ามาจากประเทศจีนนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าก็น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย โอ้โห ของแจกของแถมเพียบเลยเพื่อนสมาชิกครับ แต่รอดูแล้วกัน รอดูอีกสักระยะแล้วกันนะครับ ว่าของแจกของแถมเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะ ราคานี้ซื้อได้แน่นอนนะครับ นี่โอ้โห เท่ากับว่านะฮะ บ้านเราเนี่ย ราคาถูกเพียบเลยนะครับ เพราะนี่ตงฟงนะเพิ่งเปิดตัวนะฮะ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น แต่วันนี้กระซิ่งขออนุญาตนะฮะ ข้อมูลมีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวพาเพื่อนสมาชิกย้อนอดีตไปแล้วกันนะฮะ สัก สองสาม วันที่ผ่านมานี่แหละ ภายในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ รถในประเทศไทยเราดิปรับราคาลงชนิดว่าโหดหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ จะพามาไล่เรียงให้ฟังแล้วกัน ว่าราคาประมาณนี้ซื้อรุ่นไหนได้บ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากเร็วๆนี้เลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานี้นะฮะเพิ่งปรับราคามาสดๆร้อนๆเลยก็คือ โอมอนดะ ซี ห้า โอมอนดะ ซี ห้า อี วี นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับราคาตอนนี้เขาปรับฐานใหม่เลยนะครับ เหลือตัวเริ่มต้นอ่ะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนสมาชิกครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห นี่ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ Seres สาม นะครับ ราคาต้องบอกว่าแตกต่างกันนิดเดียวเท่านั้น อยู่ในเกณฑ์ หกแสน บาททั้งคู่ โอ้โห เหลือเชื่อเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นรถขนาดใหญ่นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ด้วย แล้วเป็น อี วี ด้วย แต่ขาย หกแสน บาท คือถ้าพูดตามภาษาบ้านๆนะฮะ ถูกกว่ากระบะสี่ประตูอีกนะฮะ เพราะกระบะสี่ประตูก็ต้องมีนู่นแหละฮะ เจ็ดแสน แปดแสน แต่นี่ได้รถ อี วี เลยเพื่อนสมาชิกครับ หกแสน กว่าบาท โอ้โห ตลาดประเทศไทยเราโหดขั้นสุดเลยนะครับ อ่ะ มาดูโอมดะ ซี ห้า อีกสักนิดนึงนะครับ ทางด้านของโอมดะ ซี ห้า เนี่ยปรับราคาลงมานะครับ แล้วก็มี สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่นแรกก็ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวท็อปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ของแจกของแถมนี่เพียบเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ลองสอบถามด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะครับ ว่าโอมดะ ซี ห้า เนี่ยแถมอะไรบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะ หมดเร็วแน่นอนนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ โอ้โห ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยแน่นอน ถ้าใครอยู่ใกล้รีบไปดูเลยนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ของโอมดะ เอ็น เจ คู่ก็คือ Jaecoo เจ ซิก นะฮะ Jaecoo เจ ซิก ตอนนี้ราคาก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ปรับราคามาในวันเดียวกันเลยนะฮะ กับโอมดะ สำหรับ Jaecoo เจ ซิก นะฮะ ราคาตัวเริ่มต้นตอนนี้เหลืออยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถอย่างเท่เลยเพื่อนสมาชิกครับ หน้าตาอย่างหล่อนะครับ แล้วเป็นรถไฟฟ้าด้วย แปดแสนเก้าหมื่น ส่วนตัวรองท็อปอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คือ Jaecoo เจ ซิก นะครับ อ่ะ และทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ รุ่นถัดมาก็มีการปรับราคาเหมือนกันนะครับ ทางด้านของ Subaru นะฮะ Subaru ก็โอ้โห ปรับโหดน่าดูเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดู Subaru อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ปรับราคาลงมานะครับ อ่ะ ก็คือ Subaru เอ็กซ์ วี ตัวนี้เป็นตัว จี ที Edition ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่ถ้าอ่านดูสเปคตรงนี้เพื่อนสมาชิกครับ มีของแต่งให้ด้วยนะครับ ตัวก็โหดอยู่แล้ว ตัวรถโหดอยู่แล้วนะครับ ของแต่งก็มีให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ราคาเดิมที หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนี้นะฮะ ส่วนลดลงไป สามแสนเก้าหมื่น เลยนะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนสมาชิกครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจากล้านสามอ่ะเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับถ้าใครอยู่ใกล้รีบๆไปดูเลยแล้วกันนะครับรถเท่อยู่แล้วมีชุดแต่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ Subaru เขาไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะฮะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนี่โอ้โหรถยกแผงเลยก็คือ Forester นะฮะ Forester เนี่ยตอนนี้นะครับปรับราคาตัวเริ่มต้นเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับเขามีอยู่สี่รุ่นนะ Forester ปรับลดลงทุกรุ่นเลยนะครับของแจกของแถมเพียบเลยและรุ่นนี้เป็นรุ่นประกอบไทยซะด้วยนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกโอ้สุดยอดส่วนลด สามแสน กว่าบาทนะครับอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะฮะมีทั้งรุ่นที่เปิดใหม่นะครับแล้วก็รุ่นที่ปรับราคาลงมานะครับนี้พาไปดูรุ่นที่เขามีอยู่แล้วก่อนหน้านี้สำหรับกลุ่ม บี เอส ยู วี นะฮะก็คือกลุ่มที่เป็นรถ บี วาย ดี นั่นเองนะครับ บี วาย ดี Atto สาม ณ ปัจจุบันนะฮะราคาก็ยังถือว่าน่าเล่นสุดๆเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์ หกแสน กว่าบาทอยู่นะครับสำหรับ บี วาย ดี Atto สาม นะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกไปดูด้านหน้าโชว์รูมนะครับ บี วาย ดี Atto สาม ตอนนี้นะครับส่วนลดก็ยังถือว่าโหดขั้นสุดเหมือนเดิมนะครับตัวพรีเมียมเนี่ยราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Extended นะฮะตัวท็อปของเขาก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งต้องบอกงี้แล้วกันนะฮะว่ารถทางด้านของรถอเนกประสงค์อย่างเงี้ย บี SUV อย่างนี้นะครับปกติเล่นกันล้านกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ Atto สาม นะฮะราคาตีซะว่า เจ็ดแสน มีทอนร้อยหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังตีซะว่า หกแสน ได้นะครับแล้วรถ หกแสน มีหลายรุ่นซะด้วยตอนนี้กลายว่าตลาดเดือดแบบขั้นสุดจริงๆนะครับถ้าใครชอบรุ่นไหนนะฮะลองสอบถามด้านหน้าโชว์รูมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าราคานี้นะฮะมีช่วงเวลาของเขานะครับแล้วก็มีสต็อกของเขาถ้าเกิดหมดแล้วอาจจะหมดเลยนะครับลองสอบถามด้านหน้าโชว์รูมแต่ละรุ่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เป็นสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอทคอม.